คุณคิดว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างครับที่คนเราอยากจะกลับไปคบกับแฟนเก่า คิดว่าเพราะแฟนเก่าดีที่สุดไหมหรือว่าเพราะว่าหาใครที่เหมือนแฟนเก่าไม่ได้อย่างนี้ไหมจริงๆแล้วมันก็มีหลายเหตุผลเนาะว่าทำไมคนเราถึงต้องกลับไปคบกับแฟนเก่า จากที่ผมสังเกตมาหลายครั้งคือส่วนมากคนที่กลับไปคบกับแฟนเก่าเนี่ยคือเขาไม่สามารถทำชีวิตให้มันเคยชินกับชีวิตที่เขาอยู่คนเดียวได้ คนส่วนมากกลับไปเพราะความเหงา ก็เลยตัดสินใจกลับไปหาแฟนเก่า และผลสุดท้ายคือหลาย ๆ ครั้งครับคนเหล่านี้กลับไปก็สุดท้ายก็เลิกอยู่ดี ไม่สามารถคบกันได้นาน เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าทำไมการกลับไปคบกับแฟนเก่าเนี่ยมันถึงไม่เคย work เลย มันมีเหตุผลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับข้อที่หนึ่งครับก็คือการกลับไปคบกับแฟนเก่าเนี่ยเราจะไม่มีทางกลับไปไว้ใจเขาได้เหมือนเดิมได้อีกบางคนอาจจะฟังแล้วงงว่าเฮ้ยก็ไม่เลิกกันเรื่องนอกใจนี่หว่าแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับเรื่องความไว้ใจไว้คุณลองคิดมุมนี้ดูครับว่าถ้าหากว่าคุณคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรักเขาอะคุณคิดว่าคุณจะวาดฝันอะไรกับเขาบ้างในอนาคตแน่นอนว่าหลายๆคนก็มักจะวาดฝันว่าเอออนาคตเดี๋ยวเราจะต้องซื้อบ้านด้วยกันมีธุรกิจด้วยกันแต่งงานกันมีลูกกันเลี้ยงหมาด้วยกันนู่นนี่นั่นแต่พอวันหนึ่งที่จู่ๆใครบางคนหมดรักไปแน่นอนว่าการเลิกกันมันเกิดขึ้นถูกปะและมันจะมีคนหนึ่งที่ยังรักอยู่ยังคงคิดถึงอนาคตตรงนั้นอยู่แต่จู่ๆทุกอย่างพังทลายลงเพียงเพราะคนคนเดียวตัดสินใจเลิกไปแล้วจู่ๆวันหนึ่งถ้าเขากลับมาบอกว่ากลับมาคบกันใหม่ไหมจะไม่ตัดสินใจเลิกไปแบบนั้นอีกแล้ววันนั้นเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมานู่นนี่นั่นนู่นคุณคิดว่าคุณจะกลับไปเชื่อใจเขาอีกได้ไหมว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปอีกแน่นอนว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ครับเพราะมันไม่สามารถมีอะไรมาการันตีได้เลยว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปอีกเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าการเลิกไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันคือการทำลายความไว้ใจไปได้มหาศาลไอ้ความรู้สึกว่าฉันเชื่อมั่นว่าคนคนนี้จะต้องอยู่เคียงข้างฉันไม่ทิ้งฉันไปไหนความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่มีแล้วหลังจากที่คุณกลับมาคบกันครั้งที่สองข้อต่อมาครับข้อที่สองครับก็คือคุณจะกลับไปเจอปัญหาเดิมๆครับคุณคิดว่าการที่คนเราเลิกกันเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุไหมแน่นอนว่ามันไม่ครับมันคือการคิดทบทวนมาอย่างดีแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันควรจบลงตรงนี้เพราะถ้าหากว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมามันถูกเคลียร์ได้มันแก้ไขได้คำถามคือเราจะเลิกกันทำไมเพราะคนเราแต่งใจคบกันเนี่ยก็ต้องมาจากความรักถูกไหมจู่ๆวันหนึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นระหว่างทางไปเรื่อยๆสะสมไปแล้วมันก็มีใครสักคนที่หมดรักไปแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยจบความสัมพันธ์ครั้งนี้กันเถอะเพราะฉะนั้นครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับมันคือการคิดอย่างถี่ถ้วนและจงใจให้เกิดการเลิกกันเกิดขึ้นแล้วการที่คุณกลับไปคบกับแฟนเก่าแน่นอนว่ามันก็เหมือนกับการที่คุณไปนั่งอ่านหนังสือเล่มเดิมและสุดท้ายตอนจบมันก็เหมือนเดิมบางคนบอกว่าอุ้ยหนังสือบทใหม่ฉบับปรับปรุงคำถามคือในช่วงเวลาตรงนั้นน่ะที่คุณกับเขาไม่อยู่ด้วยกันน่ะมันจะมีการปรับปรุงอะไรเกิดขึ้นได้บ้างในระหว่างทางตรงนั้นคุณจะเอาอะไรมามั่นใจว่าเฮ้ยในช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นน่ะเขาจะเป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเก่าที่คุณเคยคบมามันไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยคนเราเนี่ยการจะเปลี่ยนนิสัยทัศนคติมุมมองความคิดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาแค่ช่วงสั้นๆมันจะต้องเกิดความคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆและสะสมนิสัยใหม่มานานพอสมควรแต่อะไรคือสิ่งที่การันตีว่าเขาจะต้องเปลี่ยนให้คุณหรือคุณจะต้องเปลี่ยนให้เขาเพื่อให้หนังสือนี้มันเป็นฉบับปรับปรุงแน่นอนว่ามันไม่มีครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการกลับไปคบกับแฟนเก่าคุณถึงต้องกลับไปเจอปัญหาเดิมๆต่อมาข้อที่สามครับก็คือคุณจะเจอแรงกดดันจากคนรอบข้างครับ คนเราตอนรักกันดีเนี่ยแน่นอนว่าอุ๊ยเพื่อนฉันรักเธอเพื่อนเธอรักฉันแม่เธอรักฉันน้องเธอรักฉันแต่พอเลิกกันปุ๊บแน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าฉันไม่ใช่คนผิดเธอคือคนผิดฉันคือคนถูกต่างฝ่ายก็ต่างหาพรรคพวกของตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีในสายตาของคนรอบๆตัวของเราเองนั้นหลายๆคนกลับไปคบกันเนี่ยแน่นอนว่าบางทีเราไปคุยจนเพื่อนหรือคนรอบๆตัวของเราเนี่ยเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งไปเลยพอกลับไปคบกันมันก็จะเป็นการคบที่แบบเหมือนกับว่าต้องไปแอบแอบพาไปเปิดตัวอะไรก็ไม่ได้พาไปงานนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้พาไปกินข้าวลงรูปอะไรก็ไม่ได้มันก็จะกลับไปคบแบบแอบแอบและสุดท้ายผลคืออะไรผลคือความอึดอัดในความสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นความน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์มันก็จะเกิดขึ้นและแน่นอนว่าผลที่ตามมาคือการทะเลาะกันกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องแต่มันเสียความรู้สึกพอทะเลาะกันบ่อยเข้าบ่อยเข้าจากปัญหาเดิมที่แก้ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้มีปัญหาเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกเป็นปัญหาที่มันไม่ควรจะเป็นมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งบั่นทอนและสั่นคลอนเข้าไปอีกและแน่นอนว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมการกลับไปคบกับแฟนเก่าเนี่ยมันถึงไม่ work เพราะฉะนั้นครับใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ครับรู้สึกว่าเหมือนต้องมีใครสักคนอยู่ด้วยตลอดเวลารู้สึกว่าไม่สามารถทนกับความเหงาได้จนต้องแบบว่ากลับไปหาอะไรที่มันไม่ใช่คุณต้องลองกลับมาเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้ความสุขกับตัวเองแล้วก็มองตัวเองเป็นคนใหม่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ฉันแบบไม่สามารถทนกับความเหงาได้กับการที่ฉันใช้ชีวิตเพียงลำพังบางทีคุณต้องลองกลับมารักตัวเองดูครับบางทีแรกๆคุณอาจจะเหงาคุณอาจจะแบบไม่ชินกับการอยู่คนเดียวนะแต่คุณเชื่อเถอะว่าสุดท้ายพอเวลาผ่านไปอ่ะถ้าคุณกลับมารักตัวเองเป็นหาความสุขให้ตัวเองเป็นโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาใครอ่ะสุดท้ายคุณจะเจอความสุขที่มันแบบไม่ใช่ความสุขที่คุณต้องไปพึ่งพาใครแต่มันเป็นความสุขที่คุณสามารถสร้างด้วยตัวเองได้ซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนสามารถทำได้ครับเพียงแต่ว่าคุณต้องพยายามทำมันให้เกิดขึ้นแค่นั้นเองผมเคยได้ยินคำคำหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมชอบมากคือบางทีการที่เราหิวน้ำมันก็ไม่แปลว่าเราสามารถหยิบยาพิษขึ้นมาดื่มได้บางทีการที่เรากลับไปหาคนที่ไม่ใช่คนที่ทำให้เราเสียใจคนที่ทำร้ายจิตใจเรามานานแสนนานมันก็ไม่ต่างจากการดื่มยาพิษครับลองเก็บไปคิดดูครับว่าตอนนี้คุณกำลังดื่มยาพิษอยู่หรือเปล่าจากความสัมพันธ์ของคุณถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันยากที่จะเดินออกมามันมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับชีวิตดีคุณสามารถทักเข้ามาปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม chong Charis ครับ